ช่อง Tam Jai To Day บทที่733เซียงเซิงตันเฉินมาด้วยตัวเอง เซี่ยอิงเหาะคุณชายหลิวถ้าฉันชนะสามารถขับไล่พวกเขาออกจากตระกูลเซี่ยถึงเวลานั้นด้วยความแข็งแกร่งของตระกูลเซี่ยและตระกูลหลิวต้องการจัดการพวกเขามันก็ง่ายเหมือนการบีบมดให้ตายคามือ เสียงที่มาตามสายโทรศัพท์หลิวจือเทาหัวเราะเยาะวันนี้คุณก็เห็นแล้วท่าทางของพ่อที่มีต่อไอ้หนุ่มคนนั้นแปลกมาก เขาคงไม่เห็นด้วยที่ฉันจะล้างแค้นไอ้หนุ่มคนนั้นแม้ว่าเขาจะถูกไล่ออกจากตระกูลเซี่ย ฉันก็ไม่มีวิธีจัดการเขา เซี่ยอิงห่อยิ้มคุณชายหลิวหากคุณต้องการแก้แค้น ฉันสามารถทำแทนได้ เขาเพียงเขาถูกไล่ออกจากตระกูลเซี่ย ก็ไม่ใช่คนในตระกูลเซี่ยแล้วถ้าฉันหาคนของตระกูลเซี่ยจัดการเขาก็ไม่มีอุปสรรคแล้ว หลิวจือเทามีใจหวั่นไหว จริงเหรอเธออย่าหลอกฉันนะ เซี่ยอิงห่อพูดว่าฉันไม่กล้าไปหลอกคุณชายหลิวหรอก ขอเพียงคุณช่วยฉันไม่ให้พวกเขาได้เห็นเซียงเซิงตันเฉิน เมื่อพวกเขาถูกไล่ออกจากตระกูลเซี่ยแล้ว ฉันจะช่วยคุณจัดการเขา ตกลงถ้างั้นก็ตกลงตามนี้ ตอนนี้ฉันจะไปหาอาจารย์ของฉันให้เขาเชิญเซียงเซิงตันเฉินไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิชากลั่นยา หลิวจือเทาพูดจบและก็วางสาย เซี่ยอิงเหาะวางโทรศัพท์ด้วยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย เซี่ยอยู่เวยหลินหยุนอยากชนะฉันไม่มีทางพรุ่งนี้พวกเธอเตรียมไสหัวออกไปได้เลย บ่ายวันนั้นหลินหยุนเพียงลำพังออกจากโรงแรมตามที่อยู่ของที่กู่หมิงซานให้มาไปหาในสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อได้ยินว่าหลินหยุนมาถึงกู่หมิงซานก็ดีใจมาก อย่างไรก็ตามเป็นถึงสถานที่อาศัยอยู่ของผู้นำสมาคมกิตติมศักดิ์แห่งสมาคมโอสถแต่กลับเรียบง่ายและเก่าแก่มาก บ้านไม้ไผ่เรียบง่ายถูกสร้างขึ้นบนยอดเขากู่หมิงซานอาศัยอยู่ที่นี่ ขณะที่หลินหยุนเห็นกู่หมิงซานเขากำลังกลั่นยา อย่างไรก็ตามวิชากลั่นยาของเขานั้นอยู่ในระดับต่ำมากยังด้อยกว่าวิชากลั่นยาในหุบเขาเทพยา หลินหยุนได้ชี้แนะความรู้เกี่ยวกับวิชากลั่นยาบางจุดให้กับเขาและได้ให้บางสิ่งกับเขาซึ่งในมุมมองของหลินหยุนคิดว่ามันเป็นสูตรยาระดับต่ำทันใดนั้นกู่หมิงซานก็ตกใจสุดๆไม่นึกเลยว่าแม้แต่วิชากลั่นยาหมอเทพหลินจะเชี่ยวชาญมากขนาดนี้ ยังมีสูตรยานี้ด้วยแม้ว่าฉันจะยังไม่ได้ทดลอง แต่ฉันรู้สึกว่านี่ต้องเป็นสูตรยาที่ดีที่สุดของยาวิเศษชั้นยอดอย่างแน่นอน ความรู้สึกที่กู่หมิงซานมีต่อหลินหยุน ชื่นชมและเคารพถึงสุดๆจากนั้นหลินหยุนก็อธิบายความตั้งใจของเขา กู่หมิงซานรับปากทันทีและรีบโทรศัพท์หาเซียงเซิงตันเฉินซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขาทันที หลินหยุนกลัวว่ากู่หมิงซานจะไม่เห็นความสำคัญและสัญญากับกู่หมิงซานหลังจากภารกิจสำเร็จจะมอบสูตรยาของยาวิเศษชั้นยอดสองอย่างกับกู่หมิงซาน กู่หมิงซานรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและรับประกันว่าจะทำภารกิจที่หลินหยุนมอบหมายให้เสร็จสมบูรณ์ หลินหยุนกลับไปที่โรงแรมและฝึกฝนทั้งคืน วันรุ่งขึ้นเซี่ยเจี้ยนโกซึ่งนอนไม่หลับทั้งคืนตื่นแต่เช้า โจเฟินยังสลึมสลือและบ่นนี่เพิ่งตี 5ฟ้ายังไม่สว่างนี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ เซี่ยเจี้ยนโกถอนหายใจอย่างจนปัญญานอนไม่หลับ ฉันกังวลว่าวันนี้ถ้าหลินหยุนไอ้หนุ่มนั่นหนีไปคนเดียวควรจะทำยังไงกันดีล่ะ โจเฟินจ้องมองเขาและดุว่าพูดไร้สาระเสี่ยวหยุนจะเป็นคนแบบนี้ได้ยังไง นอนซะ เซี่ยเจี้ยนโกรินน้ำชาให้ตัวเองนั่งบนเก้าอี้และมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างใจลอย ถึงเวลา 8 โมงเช้าครอบครัวของเซี่ยเจี้ยนโกพ่อแม่ลูกล้างหน้าแปรงฟันเสร็จและรวมตัวกันในห้อง หลินหยุนมาถึงแล้วหรือยัง เซี่ยเจี้ยนโกมองไปที่เซี่ยอยู่เวยกับโจเฟินและถามอย่างกังวล ยังไม่เห็นเลยเซี่ยอยู่เวยตอบอย่างไม่ใส่ใจ โจเฟินพูดว่าคาดว่าคงรถติดก็เลยยังมาไม่ถึงรอสักพัก เซี่ยเจี้ยนโกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นเร็วเดินไปที่หน้าต่างและมองไปยังถนนด้านล่างของโรงแรมตลอด อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาหลินหยุนก็ยังไม่มา เซี่ยเจี้ยนโกนั่งรอไม่ไหวแล้ว ไอ้หนุ่มหลินหยุนคนนี้คงไม่ใช่ว่าหนีไปแล้วจริงๆเวลาแค่วันเดียวเป็นไปได้ยังไงที่จะไปหาเซียงเซิงตันเฉินมาแม้ว่าจะพบใช่ว่าเซียงเซิงตันเฉินจะยอมพบเขา เซี่ยอยู่เวยยังคงทำสีหน้าท่าทางนิ่งเฉยเธอรู้ดีว่าหลินหยุนไม่ใช่คนที่จะหลบหนีไปเช่นนั้น โจเฟินดุว่าคุณหยุดได้แล้วเสี่ยวหยุนไม่ใช่คนแบบนั้นอาจมีเรื่องบางอย่างทำให้ล่าช้า ยังไงก็มีเวลาทั้งวันมาเวลาไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เวลา 9 โมงเช้าหลินหยุนมาที่โรงแรมเพื่อพบกับเซี่ยเจี้ยนโกและคนอื่นๆในที่สุดเซี่ยเจี้ยนโกก็รู้สึกโล่งอก ได้พบเซียงเซิงตันเฉินหรือยังเซี่ยเจี้ยนโกถามอย่างมีความหวัง ไม่พบหลินหยุนพูดเบาๆเซี่ยเจี้ยนโกนิ่งอึ้งอยู่ที่เดิม หลินหยุนเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าไปกันเถอะ ไปบ้านตระกูลเซี่ย เซี่ยเจี้ยนโกดูงุนงงแม้แต่เซียงเซิงตันเฉินเธอยังไม่เจอ พวกเราไปที่บ้านตระกูลเซี่ยทำไมไปให้ตัวเองอับอายกับการกระทำของตัวเองเหรอ วางใจเถอะฉันมีดุลยพินิจของฉันเองหลินหยุนพูดเบาๆและออกเดินทางไปก่อน เซี่ยอยู่เวยเหลือบมองเซี่ยเจี้ยนโกหนูเชื่อเขา หลังจากพูดจบก็เดินตามหลินหยุน โจเฟินก็เหลือบมองเซี่ยเจี้ยนโกและพูดว่าฉันก็เชื่อเสี่ยวหยุน พูดเสร็จก็เดินตาม เซี่ยเจี้ยนโกโบกมือด้วยความโกรธและพูดอย่างโกรธเคืองเขายอมรับเองนี่ว่าเขาไม่ได้พบเซียงเซิงตันเฉินพวกเธอยังเชื่อเขา ช่างมันเถอะขายหน้าก็ช่างมัน หลังจากพูดจบเซี่ยเจี้ยนโกก็ทำได้เพียงทำตามอย่างจนปัญญา กลุ่มคนเหล่านี้มาที่บ้านของตระกูลเซี่ยอีกครั้ง งานเลี้ยงวันเกิดของนายท่านเซี่ยผ่านไปแล้วดังนั้นตามหลักแล้วในวันนี้ทุกคนควรแยกแยะกลับกัน แต่ว่าวันนี้จำนวนคนในห้องโถงของตระกูลเซี่ยไม่เพียงแต่ลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แน่นอนว่าคนเหล่านี้หลังทราบข่าวก็มาดูความสนุกตื่นเต้น พ่อบ้านเดินเข้าไปอย่างรีบร้อนและโค้งคำนับให้กับนายท่านเซี่ยที่นั่งตรงเก้าอี้ผู้นำเจ้าบ้าน ครอบครัวเซี่ยเจี้ยนโกมาถึงแล้ว ให้พวกเขาเข้ามานายท่านเซี่ยมีสีหน้าเคร่งขรึม คิดไม่ถึงว่าเซี่ยเจี้ยนโกจะมาเร็วขนาดนี้ฉันคิดว่าคงจะเป็นกลางคืนกว่าพวกเขาจะมาถึง พวกเขากลับมาเร็วขนาดนี้เป็นเพราะเจอเซียงเซิงตันเฉินแล้วหรือ เป็นไปไม่ได้น่าจะเป็นเพราะไม่เห็นเซียงเซิงตันเฉิน จึงมาหาเจ้าบ้านเพื่อขอต่อเวลาหรือมายอมรับผิดกับเจ้าบ้านโดยตรง เซี่ยอิงห่อเยาะเย้ยพวกเขาเนี่ยนะเป็นไปได้อย่างไรที่จะได้พบเซียงเซิงตันเฉินแม้ว่าต้องการยอมรับผิด มันก็สายเกินไปแล้วตามข้อตกลงพวกเขาต้องไสหัวออกจากตระกูลเซี่ย และตระกูลเซี่ยของพวกเราไม่เลี้ยงเศษสวะเช่นนี้ นายท่านเซี่ยเหลือบมองเขาอย่างไม่พอใจเล็กน้อยและพูดอย่างเย็นชาอยู่ในตระกูลเซี่ย แกมีสิทธิ์มาตัดสินเช่นนี้เหรอ เซี่ยอิงห่อตกใจและรีบก้มศีรษะลงคุณปู่หลานไม่กล้า ในไม่ช้าเซี่ยเจี้ยนโกและคนอื่นรวม4คนก็มาถึงห้องโถงของตระกูลเซี่ย เมื่อมองไปที่ห้องโถงมีคนของตระกูลเซี่ยรวมตัวกันอยู่หัวใจของเซี่ยเจี้ยนโกก็หดหู่ลงทันที นี่ทำไมคนถึงเยอะจังหลังจากงานเลี้ยงวันเกิดจบลงทุกคนควรกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจำนวนคนไม่ลดลง แต่กลับเพิ่มขึ้นล่ะ ดูเหมือนว่าคราวนี้จะอับอายขายขี้หน้าสุดๆเซี่ยเจี้ยนโกกับคนอื่นรวม4คนยืนนิ่งอยู่ในห้องโถงเซี่ยอิงเหาะแทบรอไม่ไหวอยากจะถามเซี่ยอยู่เวยคุณพบเซียงเซิงตันเฉินแล้วหรือ นายท่านเซี่ยมองไปที่เขาเซี่ยอิงเหาะรีบก้มศีรษะไม่กล้าบุ่มบ่ามอีก นายท่านเซี่ยเหลือบมองเขาและพูดเสียงอ่อนโยนพวกเธอกลับมาเร็วเช่นนี้เจอเซียงเซิงตันเฉินแล้วเหรอ เซี่ยอยู่เวยโค้งคำนับและพูดว่าขอตอบนายท่านไม่เจอค่ะ ฮ่าฮ่าไม่เจอแล้วพวกเธอยังกล้ากลับมาอีกคุณปู่ตามข้อตกลงการเดิมพันต้องขับไล่พวกเขาทั้งสี่ออกจากตระกูลเซี่ยอิงเหาะท่าทางพอใจตะโกนเสียงดัง คราวนี้นายท่านเซี่ยไม่ได้พูด ตามข้อตกลงพวกเขาจะถูกไล่ออกจากตระกูลเซี่ยอย่างแน่นอน สมาชิกทุกคนในตระกูลเซี่ยทุกคนต่างมองเซี่ยเจี้ยนโกด้วยความสุขบนความทุกข์ผู้อื่น เมื่อวานหลินหยุนเป็นจุดสนใจวันนี้เขาต้องถูกขับไล่ออกจากตระกูลเซี่ยอย่างน่าสมเพช นายท่านเซี่ยก้มหน้ามองเซี่ยอยู่เวยและพูดว่าตามข้อตกลงระหว่างเธอกับเซี่ยอิงเหาะถ้าภายใน1วันไม่เห็นเซียงเซิงตันเฉินพวกเธอจะถูกขับไล่ออกจากตระกูล ตอนนี้มันช่วงเช้า พวกเธอยังมีเวลาช่วงบ่ายทั้งวัน เซี่ยอยู่เวยยิ้มและพูดว่านายท่านแม้ว่าพวกเราจะไม่เห็นเซียงเซิงตันเฉินแต่ว่าให้เซียงเซิงตันเฉินมาพบท่านเอง มันก็เหมือนกันใช่ไหม ช่อง Tam Jai To Day บทที่734คุณเป็นตัวปลอม ให้เซียงเซิงตันเฉินมาพบเจ้าบ้าน ฉันคิดว่าเธอยังไม่ตื่นจากความฝันเซี่ยอิงเหาะหัวเราะอย่างดูถูก เซี่ยอยู่เวยยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยทำไมเธอหมายความว่านายท่านไม่มีคุณสมบัติพอจะให้เซียงเซิงตันเฉินมาพบเหรอ ใบหน้าของนายท่านเซี่ยเคร่งขรึม แม้ว่าเซี่ยชีเจเวรู้อยู่ในใจเซียงเซิงตันเฉินไม่มาพบตัวเองอย่างแน่นอนแต่ว่าคำพูดนี้ถูกหลานชายของตัวเองพูดในที่สาธารณะเซี่ยชีเจเวรู้สึกอับอายขายหน้าเล็กน้อย เมื่อเซี่ยอิงเหาะเห็นสีหน้าของนายท่านเซี่ยทันใดนั้นก็สาปแช่งในใจให้ตายสิหลงกลผู้หญิงคนนี้ ท่านปู่อย่าเข้าใจผมผิดผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น เซี่ยอยู่เวยยิ้มแปลกๆแล้วหมายความว่าอย่างไร เซี่ยอิงห่ออยู่ในสถานการณ์คับขันเช่นนี้คิดคำพูดดีๆไม่ออกเลยหลังจากอดกลั้นไว้เป็นเวลานานก็พูดอะไรไม่ออก เซี่ยเจี้ยนลี่ยืนขึ้นและแก้สถานการณ์ให้ลูก เธอบอกว่าเซียงเซิงตันเฉินจะมาพบนายท่านด้วยตนเองหรือ เซี่ยอยู่เวยพยักหน้าถูกต้อง ถ้างั้นก็ปล่อยให้เขามา ถ้าหลังจากวันนี้ไปเซียงเซิงตันเฉินยังไม่มาตามข้อตกลงระหว่างเธอกับเซี่ยอิงห่อเธอก็จะแพ้ ฉันรู้เซี่ยอยู่เวยพยักหน้าอย่างไม่ใส่ใจ ใบหน้าของเซี่ยเจี้ยนลี่เคร่งขรึมถ้าเธอแพ้ เธอคงรู้ผลกระทบที่จะตามมา ฉันรู้ใบหน้าของเซี่ยอยู่เวยเรียบเฉยราวกับว่าเธอไม่สนใจว่าจะชนะหรือแพ้เลย สมาชิกทุกคนในตระกูลเซี่ยสายตาที่มองตาเซี่ยอยู่เวยแฝงด้วยความสงสัย ผู้หญิงคนนี้สุขุมมาก เป็นไปได้ไหมที่เซียงเซิงตันเฉินจะมาจริง มันเป็นไปไม่ได้ เซียงเซิงตันเฉินคือใครทำไมเขาถึงต้องมาพบนายท่านเซี่ยด้วยตัวเอง แม้ว่าทุกคนจะไม่กล้าพูดให้ชัดเจนแต่ว่าในใจพวกเขาเข้าใจอย่างถ่องแท้นายท่านเซี่ยไม่มีคุณสมบัติพอที่จะให้เซียงเซิงตันเฉินมาพบเขาด้วยตัวเอง หือขี้โมโอ้อวดฉันจะคอยดูคำโกหกของเธอถูกเปิดเผยเซี่ยอิงเหาะพูดเยาะเย้ยด้วยใบหน้าเคร่งขรึม ในเวลานี้ในที่สุดนายท่านเซี่ยก็พูดขึ้น ในเมื่อเธอบอกว่าเซียงเซิงตันเฉินจะมาที่บ้านตระกูลเซี่ยด้วยตัวเอง ถ้างั้นพวกเราก็รอไปก่อน พวกเธอก็นั่งลงรอด้วยกัน ครอบครัวเซี่ยเจี้ยนโกยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ทางเข้าประตูและหลินหยุนยืนอยู่ในมุมที่เงียบสงบรอคอยอย่างเงียบๆเซี่ยอยู่เวยกล้ามั่นใจขนาดนี้เพราะหลินหยุนได้ส่งข่าวบอกเธอล่วงหน้ามิฉะนั้นเธอคงคิดไม่ออกหลินหยุนจะมีวิธีทำให้เซียงเซิงตันเฉิงมาด้วยตัวเอง ทุกคนต่างพากันรอชั่วพริบตาก็ผ่านไป2 ชั่วโมงเซียงเซิงตันเฉินก็ยังมาไม่ถึง ในเวลานี้ใครบางคนทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ใกล้จะเที่ยงแล้วเซียงเซิงตันเฉินยังไม่มา ฉันคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะขี้โมโอ้อวด ไม่ต้องใจร้อนรอไปก่อน เซี่ยอิงห่อยิ้มเยาะเย้ยเธอกำลังถ่วงเวลาก่อนจากไปเธอต้องการแกล้งพวกเราสักครั้งให้พวกเรานั่งรอที่นี่1 วัน ผู้หญิงคนนี้จิตใจชั่วร้ายจริงๆเซี่ยเจี้ยนโกกังวลใจหลินหยุนกับเซี่ยอยู่เวยไม่เคยแจ้งข่าวให้เขารู้เขาคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่เซียงเซิงตันเฉินจะมาด้วยตัวเองนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ขณะนี้เมื่อเห็นว่าใกล้จะเที่ยงแล้วเซี่ยเจี้ยนโกก็ยิ่งหงุดหงิดใจมากขึ้น เขาอยากถามหลินหยุนและลูกสาวของเขามากแต่ว่าเมื่อเห็นว่าทั้งสองคนกำลังหลับตาทำสมาธิอยู่ เขาก็ไม่รู้จะถามใคร และถ้าถามแล้วกลัวว่าคนอื่นจะได้ยิน ขณะที่เซี่ยเจี้ยนโกกำลังสับสนในใจก็มีเสียงแว่วมาจากนอกประตูเซียงเซิงตันเฉินแห่งเขาตันเซียงมาเยี่ยม อะ คนที่อยู่ในห้องโถง 90% ทันใดนั้นก็ยืนขึ้นและมองออกไปนอกประตูด้วยความประหลาดใจ เซี่ยอิงห่อยิ่งตกใจมากขึ้นเซียงเซิงตันเฉินมาที่นี่จริงๆเหรอ นี่มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ตัวปลอมต้องเป็นตัวปลอมแน่นอนฉันไม่เชื่อหรอก พวกเขาสามารถเชิญเซียงเซิงตันเฉินมาได้จริงๆนายท่านเซี่ยพูดอย่างตื่นเต้นเร็วเข้ารีบตามฉันออกไปต้อนรับเซียงเซิงตันเฉิง เซี่ยชีเจเวพาคนในตระกูลเซี่ยออกไปต้อนรับเซียงเซิงตันเฉิงแต่เซี่ยอิงเหาะก็หลบอยู่ข้างหลังอย่างเงียบๆและหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเพื่อโทรหาหลิวจื่อเทา คุณชายหลิว ตอนนี้เซียงเซิงตันเฉินอยู่ที่ไหนเซี่ยอิงเหาะถาม เสียงตามสายของอีกฝั่งมีเสียงที่เบื่อหน่ายของหลิวจื่อเทาดังขึ้นเมื่อวานฉันขอให้อาจารย์ไปหาเขาเพื่อเรียนรู้วิชากลั่นยาแล้วทำไมเหรอ นายสงสัยประสิทธิภาพในการทำงานของฉันเหรอ ไม่ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นฉันแค่ถามเฉยๆคุณชายหลิวอย่าคิดมาก เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันก็ไม่รบกวนคุณชายหลิวแล้วขอวางสาย ในมือเซี่ยอิงเหาะถือโทรศัพท์ไว้และมองออกไปที่ประตูด้วยใบหน้าที่ชั่วร้ายหือเซี่ยอยู่เวยเธอใจกล้ามาก กล้าหาคนมาปลอมตัวเป็นเซียงเซิงตันเฉินและหลอกลวงนายท่านเซี่ย โชคดีที่ฉันเตรียมแผนการไว้ไม่อย่างนั้นทุกคนก็ไม่เคยเห็นเซียงเซิงตันเฉินและบางทีอาจถูกเธอหลอกจนหัวหมุนจริงๆนายท่านเซี่ยมองไปที่ชายวัยกลางคนที่เดินเข้ามาร่างกายเอนไปข้างหน้าเล็กน้อยเอามือประสานกันและโค้งคำนับ90องศาเซียงเซิงตันเฉินมาด้วยตัวเองตระกูลเซี่ยของฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่ง เซียงเซิงตันเฉินมีรูปลักษณ์ที่สง่าส่วนสูงประมาณ190เซนติเมตรท่าทางค่อนข้างเฉยชา นายท่านเซี่ยนั้นเกรงใจเกินไป ขอถามหน่อยหมอเทพหลินคือใคร นายท่านเซี่ยผงะไปครู่หนึ่งหมอเทพหลินตรงนี้ไม่มีคนที่ชื่อหมอเทพหลินนี่ สมาชิกตระกูลเซี่ยที่เหลือก็พูดเหมือนกันเซียงเซิงตันเฉินที่นี่คือตระกูลเซี่ยหมอเทพหลินมาจากไหน ในเวลานี้หลินหยุนค่อยๆกระโดดออกจากฝูงชนเดินไปตรงหน้าเซียงเซิงตันเฉินมองเขาและพูดเบาๆฉันคือหลินหยุน เจ้าสามตระกูลเซี่ยดุว่าไร้สาระ เซียงเซิงตันเฉินถามหาหมอเทพหลินนายเป็นใครนายคิดว่าตัวเองแซ่หลินก็เป็นหมอเทพหลินเหรอยังไม่ถอยออกไป เดี๋ยวก่อนเซียงเซิงตันเฉินยื่นมือไปหยุด เซียงเซิงตันเฉินมองไปที่หลินหยุนด้วยสีหน้าประหลาดใจคุณเป็นหมอเทพหลินที่อาจารย์พูดถึงหรือไม่ แน่นอนส่วนมากฮีโร่จะมาจากคนวัยหนุ่ม ไม่ทราบว่าหมอเทพหลินเรียกฉันมา มีคำสั่งอะไร หลินหยุนมองไปที่เซี่ยอยู่เวยเซี่ยอยู่เวยเข้าใจแล้วก้าวไปข้างหน้าแล้วมอบหนังสือวิชาฝังเข็มของนายท่านเซี่ยให้กับเซียงเซิงตันเฉิน ท่านค่ะ นี่เป็นหนังสือวิชาฝังเข็มที่คิดค้นโดยนายท่านหวังว่าท่านจะสามารถให้คำแนะนำได้บ้าง เซียงเซิงตันเฉินมองไปที่เซี่ยชีเจเหวแววตาเต็มไปด้วยคำถาม เซี่ยชีเจเหวยืนตัวตรงรีบพยักหน้าตอบอย่างรีบร้อน เซียงเซิงตันเฉินขมคิ้วเล็กเนิ่นเล็กน้อยดูเหมือนไม่มีความสุขแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างเขาไม่กล้าแสดงออกมา ในเมื่อเป็นคำสั่งจากคุณหลินตันเฉินก็ควรเชื่อฟัง หลังจากพูดเสร็จเซียงเซิงตันเฉินก็หยิบหนังสือวิชาฝังเข็มเล่มนั้นแล้วนำมาอ่าน ในไม่ช้าเซียงเซิงตันเฉินก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับวิชาฝังเข็มจนจบ เขาโยนมันคืนให้เซี่ยอยู่เวยและพูดเบาๆธรรมดามาก ไม่มีความพิเศษอะไร เซี่ยชีเจเวหน้าแดงท่าทางเขินอายเล็กน้อย หืมคุณปู่ของฉันเก็บตัวเป็นปีเพื่อคิดค้นขึ้นมาคุณแค่ใช้คำว่าธรรมดามากใช้คำว่าไม่มีความพิเศษอะไร การประเมินแบบนี้ไม่มีระดับเลยแบบนี้ใครๆก็สามารถประเมินได้เซียงเซิงตันเฉินประเมินแบบนี้เป็นการดูถูกชื่อเสียงของเซียงเซิงตันเฉินเอง เซี่ยอิงห่อเดินออกมาจากด้านหลังและยืนข้างๆเซี่ยชีเจเหวพูดด้วยใบหน้าที่เยาะเย้ย อิงห่อ เธอไปวิจารณ์เซิงตันเฉินแบบนี้ได้ยังไงออกไปเซี่ยเจี้ยนลี่รีบตำหนิ เซี่ยอิงห่อก็ยังไม่สนใจและใช้สายตาบอกเซี่ยเจี้ยนลี่ให้วางใจ นายท่านเซี่ยเหลือบมองเซี่ยอิงห่อเผยให้เห็นถึงความสงสัยเขาอยากจะหยุดแต่ก็อดทนไว้ เซียงเซิงตันเฉินมองเซี่ยอิงเหาด้วยสายตาเย็นชานายเป็นใครคู่ควรมาวิจารณ์การประเมินของฉันเหรอ เซี่ยอิงห่อยิ้มเยาะเย้ยและพูดว่าถ้าคุณเป็นเซียงเซิงตันเฉินจริงๆฉันไม่กล้าตำหนิแน่แต่ว่าถ้าคุณเป็นเพียงตัวปลอมที่ถูกคนอื่นหามาล่ะ สถานการณ์อะไร สมาชิกทุกคนในตระกูลเซี่ยดูงุนงงและสายตาของพวกเขาก็กวาดไปมาที่ร่างกายของเซียงเซิงตันเฉิน เซียงเซิงตันเฉินคนนี้ เป็นตัวปลอมเหรอ เซี่ยเจี้ยนลี่พูดอย่างเคร่งขรึมอิงเหาะอย่าเสียมารยาท เธอบอกว่าเซียงเซิงตันเฉินเป็นตัวปลอม แล้วมีหลักฐานอะไร ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ